นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สิบห้าค่ำเดือนหก ยกฐานะ สิทธัตถะเป็นสัมมาอรหัง ทรงค้นพบสิ่งประเสริฐเกิดพลัง คือความหวังมวลมนุษย์สุดจำเริญ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เป็นวันประสูติ ปีก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี เป็นวันตรัสรู้ ก่อนพุทธศักราช หนึ่ง ปี เป็นวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงค้นพบความจริงอันประเสริฐในวันตรัสรู้ นับแต่นั้นมา ปัญหาที่ค้างคาใจมนุษย์มายาวนานนับนิรันดร์กาลได้ถูกเปิดเผยแล้ว บุคคลผู้ที่ได้ฟังพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง เกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นจริง เห็นถึงคุณของพระธรรมอย่างแท้จริงว่า พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลโดยส่วนเดียว เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกหนทางแก่คนหลงทาง และตามประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่าจะมีผู้บรรลุธรรมสืบทอดไป ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติตาม ดังนั้น การปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนั้น คือการปฏิบัติบูชา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ เนื่องในวันวิสาขปุรณมี กระผมจึงขอเชิญชวนทุกท่าน น้อมทำดีถวายเป็นพุทธบูชา และหลักที่ควรนำมาปฏิบัติบูชาก็คือ อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะเป็นหนทางนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือนิพพาน มีสี่ประการ นับตั้งแต่วินาทีที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว เงื่อนปมแห่งความทุกข์ได้คลี่คลายลงแล้ว เสียงร่ำไห้ของมวลมนุษย์ได้ถูกปลอบให้สงบลงแล้ว นี่คือพระอัจฉริยภาพแห่งพระพุทธองค์ อริยสัจสี่อธิบายได้ดังนี้ ประการที่หนึ่ง รู้จักทุกข์ คือสภาพกายที่ทนได้ยาก ถูกบีบคั้น นับตั้งแต่การเกิด ความแก่ ความเจ็บป่วย รวมไปจนถึงวันตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน สรุปกายที่ถูกทรมานด้วยสิ่งที่กล่าวมานี้ และจิตที่ถูกกิเลสตัณหาเข้าครอบงำ เพราะจิตที่ถูกครอบงำด้วยกิเลส เป็นสาเหตุให้ขาดอิสรภาพ ถูกลากจูงไปด้วยอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง อยู่กับคืนวันอันปวดร้าว พระพุทธองค์ได้พิจารณาเห็นว่า อาณาจักรแห่งใจดวงนี้ได้ขาดอธิปไตย เพราะได้ตกเป็นเมืองขึ้นของกิเลสตัณหา ดังนั้นเมื่อทุกคนหลีกเลี่ยงทุกข์มีได้ ก็ต้องทำใจยอมรับมัน แต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ตาม ประการที่สอง รู้จักสมุทัย คือเหตุแห่งการเกิดทุกข์ ได้แก่ตัณหาสามประการ ตัณหาหากเปรียบเหมือนเชื้อโรคที่เมื่อเข้าสู่จิตใจ จะเริ่มฟักตัวขึ้นในใจเงียบๆ เมื่อจิตใจขาดภูมิต้านทานวันใด เชื้อโรคคือตัณหาก็จะแสดงออกมา ตัณหาแสดงอาการออกมาสามประการ คือ อยากได้ อยากเป็น และอยากไม่เป็น อันว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี กระแสน้ำยังหยั่งได้ แต่กระแสแห่งตัณหายากที่จะยังถึง กระแสแห่งตัณหาที่เชี่ยวกราด ย่อมพัดพาสรรพชีวิตลงสู่มหาสมุทรแห่งความทุกข์ ประการที่สาม รู้จักนิโรธ คือความดับทุกข์ เป็นสภาวะจิตที่ละเอียดอ่อน เป็นจิตที่มีอิสรภาพ ไร้พันธนาการทั้งปวง เป็นจิตที่มั่นคง ไม่ยินดีไปทางซ้าย ไม่ยินร้ายไปทางขวา เป็นจินตนาการอันประเสริฐ มีความเบิกบานทางความคิด เป็นก็เหมือนไม่เป็น มีก็เหมือนไม่มี นิโรธ คือความสำรอกออก สลัดทิ้ง ปลดปล่อย ไม่มีเยื่อใยสมุทัย อันเป็นบ่อเกิดทุกข์ได้สิ้นเชิง การทำลายสมุทัยและดับสมุทัย คือการทำลายตัวตัณหาให้สิ้นไป จนไม่เกิดขึ้นได้อีก เหมือนไฟที่สิ้นเชื้อ ด้วยอำนาจการดำเนินตามมรรคจนได้บรรลุตามมรรคนั้นๆ ประการที่สี่ รู้จักมรรค คือข้อปฏิบัติการดับทุกข์ มรรคมีองค์แปด มรรคเป็นการเดินออกจากทุกข์ ไปสู่ความเป็นอิสระ หลุดพ้นจากทุกข์ ซึ่งมนุษย์หลงยึดถือและประกอบใส่ตนด้วยอำนาจของอวิชชา มรรคมีองค์แปด คือต้องพร้อมเป็นอันเดียวกันทั้งแปดอย่าง ดุจเชือกฟันแปดเกลียว องค์แปด คือสัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ คือความคิดถูกต้อง เป็นต้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันวิสาขบูชา คือวันที่พระพุทธองค์ประทานโอสถอันวิเศษ คือพระธรรม พร้อมทั้งอาหารเสริม อันมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทำให้บางคนได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้น การทำความดีถวายพระพุทธองค์ เนื่องในวันวิสาขปุรณมีนี้ จึงมีแต่ผลดีฝ่ายเดียว พุทธองค์ทรงมอบยาวิเศษ เป็นสาเหตุดับทุกข์มีสุขสี มวลมนุษย์ในโลกช่างโชคดี มาทำดีถวายเป็นพุทธบูชา